สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเบิร์ดโตโยต้านะครับ วันนี้นะครับเบิร์ดจะพามาชมเจ้าตัว VELOZ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart นะครับ เราเห็นหลาย ๆ ช่องไปแล้ว รีวิวแต่ตัวท็อปนะครับ วันนี้เรามาดูตัวคุ้มค่านะครับ 795,000 บาท คันนี้กันบ้างนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยจริง ๆ เดี๋ยวนี้มันไม่แทบจะไม่ใช่ตัวเริ่มต้นแล้วนะ เพราะว่าในเรื่องของตัวรถนะครับ ลองดูครับผมเรื่องของไฟหน้าครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ใส่มาเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมถึงตัวนี้ล้ออลลอยนะครับ ถึงจะไม่ใช่ 17 นะฮะแต่ก็เป็น 16 นิ้วที่สวยงามนะครับ นะก็จะมีข้อดีเหมือนกันในเรื่องของแก้มยางหนานะครับ เรามาดูข้อดีของตัวนี้กันบ้างเนาะตัวนี้นะครับถุงลมนะครับ ต้องบอกว่าความปลอดภัย 5 ดาวเหมือนกันทั้ง 2 ตัวนะครับ และที่สำคัญนะครับ หลาย ๆ ช่องอาจจะยังไม่พูดก็คือในเรื่องของตัวเตือนไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ตัวนี้รถ 7 ที่นั่งใช่ไหมครับ เตือนไม่คาด 7 ที่นั่งทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงนะครับตัวนี้ได้ wireless charge มาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวดูด้านในนิดนึงนะครับ สีเป็น two-tone นะครับ เพิ่มมิตินะครับ ความสวยงามนะครับ นี้นะครับเบรกโฮนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ผมเบรกมือไฟฟ้านะครับ push start นะครับแอร์ออโต้นะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าราคา 795,000 ในคลาสนี้นะครับ ตัวนี้ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ 106 แรงม้านะครับ 137 นิวตันนะครับ ตัวนี้ในกลุ่ม segment นี้นะครับ เครื่อง1,500ตัวนี้ประหยัดที่สุดแล้วนะครับ รวมถึงนะครับ ความแตกต่างนะครับ ในเรื่องของตัว body นะครับ ตัวนี้ ยาวนะครับ ในเรื่องของความยาวของฐานล้อนะครับผม นะครับ ด้านในเราดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับ หลายท่านจะสงสัยว่าตัวเริ่มเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเราเป็นผ้าเพื่อความนั่งสบายนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ PVC สังเคราะห์นะครับผมตัวชาร์จนะครับมี DC นะครับ outlet นะครับอยู่บริเวณเก๊ะด้านหน้านะครับ ด้านหลังผู้โดยสารหรือเป็นช่องตัว USB ด้านในด้วยนะครับเรามาดูด้านในนิดนึงนะครับ แล้วก็ไฟท้ายของเขาที่สวยมากนะครับ จะเป็นแบบยาวนะครับ เดี๋ยวสักครู่นี้เราจะไปลองขับกันนะครับ มีกล้องถอยนี่นะฮะที่เห็นแล้วนะครับ กล้องถอย นะครับ พร้อมกับนะครับเซ็นเซอร์นะฮะถอยนะครับ นี่ใส่มาเลยจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า 795,000เนี้ยให้อะไรมาครบมากๆนะครับรวมถึงความปลอดภัยเนาะเดี๋ยวมาขอเพิ่มเติมนิดนึง เรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับ เรามาสังเกตนะครับ ในจุดของเรื่องของตัว ถุงลมนิรภัยกันนิดนึงนะครับ บริเวณตัว mark เนาะนะฮะ โอเคนี่บริเวณเสาเนี่ยฮะตรงนี้เดี๋ยวอันนี้เห็นไหมกล้องเห็นไหมเอ่ยอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ ถุงลมนะครับมีม่านถุงลมนะครับผมจากข้างซ้ายข้างขวาปิดนะครับปิดฝั่งนะครับ นะฮะ 795,000 ต้องบอกว่าตอนนี้ยิ่งกว่าตัวท็อปแต่ก่อนนะครับในเรื่องของ ออปชันนะครับตัวนี้นะครับเป็น smart key นะครับสัมผัสปลดล็อกนะครับผมล็อกกดแตะตรงนี้นะครับด้านในนะครับเดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบนะครับมีกระพับกระจกนะฮะ ไฟฟ้าด้านข้าง auto ด้วยเวลาล็อกรถนะครับโอ้โหตัวนี้ ใส่มาเกินคาดมากๆระบบควบคุมการทรงตัวนะครับต่างๆมีครบหมดนะครับผมแอร์แบ็กนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแอร์แบ็กด้านข้าง นะครับ side airbag นะครับนี่นะฮะตรงนี้ด้านในนะครับแล้วก็ม่านถุงลมนะครับมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม ในเรื่องของปุ่มควบคุมนะฮะ control นะครับ มีโหมดการขับขี่อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ control นะฮะหน้าจอนะครับเรื่องของ torque ต่างๆนะครับ มาตรวัดสามารถปรับได้หลายแบบนะครับเนี่ยและที่สำคัญลองสังเกตตรงเกียร์นะครับมี ambient light ด้วยดูนะฮะมีสีฟ้าๆตรงนี้ดูสิ 795,000 นะครับ ผมเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆนะครับผม โอเคครับนี้เราดูเป็นคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็หลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าเครื่องยนต์นะครับ 1,100 ซีซีนะครับ106 แรงม้าเนี่ยจะรองรับตอบโจทย์กับการใช้งานจริงๆไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันหมดนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะผู้ชายนะครับทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะนั่งกันไปเต็มคันนะครับดูซิว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับน่าใช้งานไหมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนทดลองขับกันเลยนะครับ โอเคครับแล้วเราก็มาอยู่ในรถนะครับกับเจ้าตัวเจ้า Veloz Smart นะฮะ795,000 บาทนะครับช่วงนี้ก็ห่างหายจากการ test drive ไปนานนะครับล่าสุดก็ เจ้ายาริสเนาะวันนี้เรามาดูนะครับตัว Smart 795,000 มันให้อะไรมากมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆนะครับเข้ามาในห้องโดยสารครับจอนะครับพร้อมนะครับกล้องถอยหลังนะครับที่สำคัญครับผมมีกล้องถอยหลังและยังมีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับแอร์เป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ระบบ push start ครับ เตือนไม่คาดเข็มขัดนิรภัย7ตำแหน่งครับมาแบบไล่ลงมาเลยครับเกียร์นะครับผมขับเป็นแบบระบบ manual ได้ด้วยนะครับมีเบรกมือไฟฟ้านะครับผมเป็น auto brake hold ครับพร้อมตัว wireless charge นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับพวงมาลัยนะครับ นี่เข้าออกนะฮะสูงต่ำได้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องมาตรวัดนะครับเป็นดิจิตอลนะครับรวมถึงปรับเปลี่ยนโหมดในการแสดงได้หลายรูปแบบนะครับและที่สำคัญครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมีนะครับ นี่ลองชมเลยครับด้านหลังนะครับเราไม่ได้ไปกันแค่2คนนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ1,100 ซีซี106 แรงม้านะครับ137 นิวตันนะครับเดี๋ยวเราไปตอบโจทย์กันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่านะฮะไป นะครับด้านหลังเราจะถามคนนั่งข้างหลังด้วยนะครับเป็นยังไงนะครับ ทำไมนะครับทำไมราคา 795,000 ให้มาได้ขนาดนี้นะครับโอ้โหเครื่องยนต์ 1,100 ซีซีก็จริงนะครับแต่เรามาดูกันบ้างนะฮะอันนี้ขออนุญาตแต่งตัวนะครับ ไปแล้วนะครับ ไม่ได้อืดเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ได้อืดเพราะว่าที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยครับผู้ชายล้วนๆนะครับ นะฮะผู้ชายทั้งหมดนะฮะไม่ได้มีสุภาพสตรีไม่ได้มีเด็กข้างในนะครับ นั่งขับไป โอ้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้อุ่นๆเลยนะครับมาเสร็จปุ๊บเราก็มาทดลองเลยนะครับเพราะว่าจะมีการเปิดตัวนะครับหลายๆช่องเป็นการรีวิวไปแล้วเนาะเป็นการรีวิวในรุ่นท็อปนะครับผม 875,000 บาทนะครับตัวนี้ 795,000 เรามาดูกันบ้างว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้าแล้วก็เป็นหนัง PVC นะครับทั้ง2อย่างนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับทั้งหมดรอบคันนะฮะมีม่านถุงลมด้วยนะครับรวมถึงเบาะคู่หน้าแล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับราคานี้นะครับไฟหน้าเป็น LED แล้วนะครับเป็นไฟตัดหมอกแล้วนะครับใส่มาเลยนะครับเหมือนกันกับตัวท็อปล้อแม็กตัวนี้เป็นอลลอยขอบ 16 นะครับ แล้วก็มีนะครับเวลาล็อกรถพับกระจกเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับคือใส่มาต้องบอกว่าถ้าไม่มีตัวท็อปอ่ะตัวนี้ก็ท็อปแล้วนะครับ 795,000 นะครับแต่ที่มีตัวท็อปที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเพิ่มในเรื่องของ Safety Sense เนาะกล้องรอบคันApple CarPlay จอใหญ่ขึ้นนะครับเตือนออกนอกเลนเตือนก่อนการชนนะครับโอ้โห ตัวนี้ น่าทึ่งมากนะครับให้มาขนาดนี้เป็นรถที่ ตอบโจทย์มากๆนะครับคุณสุภาพสตรีขับใช้งานคนเดียวนะครับ สามีนะครับไปรับส่งลูกนะครับหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกว่าในคันนี้ขึ้นลงง่ายมากนะครับเดี๋ยวเราดูขออนุญาตดูพื้นที่นิดนึงเนาะที่นั่งด้านหลังสองท่านนะครับ นะฮะ ลองดูด้านหลังนะครับแล้วเราดูหัวเข่าด้านล่างนะครับคือมันมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับ
Headroom เหลือเยอะเลยครับผมความสูงผม
โอ้
175 นะครับผม headroom เหลือเยอะเลยครับผมนะดู
175
legroom ก็เหลือเยอะครับเหลือเลยครับผมนั่งแบบเสียได้นะครับไขว่ห้างอย่างเดียวครับผม
ครับ
จะถ่าย
อันนี้คือแถว3ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแถวสาม
เหลือเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญครับรถคันนี้
แถว 2ก็โอเคนะครับปรับเลื่อนได้แชร์ที่นั่งให้แถว3สามารถนั่งได้โอเค
ครับผม
นี่การใช้งานจริง
นั่งสบายเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาเดินทางไกลครับนี่ครับที่ชาร์จของเรามีครบ
โอเคครับ
ที่ชาร์จด้านหลังครับผม
โอเค ความ ช่องชาร์จไฟที่วางแก้วน้ำครบๆเลยนะฮะมีหมดเลยและที่สำคัญครับคันนี้ยังไม่มีฟิล์มแต่ทำไมมันไม่ร้อนเลย แอร์เย็นจนหนาวอีกแล้วครับโตโยต้านะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับตัว wireless นะครับวางลงไปโป๊ะนะฮะเรียบร้อยนะครับ ราคา 795,000 ให้ขนาดนี้โอ้โหเกิดกิเลสเลยนะครับเนี่ยทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับมีกิเลสในใจแล้วเปลี่ยนดีไหมนะ <laughs> ซื้อเพิ่มดีไหมนะครับ โอ้อะไรกันเนี่ยนะครับและที่สำคัญนะครับมีบอกเลยว่ามีเป็นในๆครับผม anniversary นะครับก็คือ 60 ปีนะครับ Toyota นะครับมีแปะตรงกระจกก็คืออันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ ต้องบอกว่าเป็น gen ใหม่โมเดลใหม่นะครับทุกอย่างคือ อะไรมัน จะครบขนาดนี้นะฮะด้านใน อย่าบอกคือมาดูทีแรกนะครับ ถ้าไม่บอกว่ามีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้มองว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ 795,000 แต่ถ้าชอบนะครับ 875,000 เพิ่มเข้ามาปุ๊บก็ล้อ 17 นะครับ เพิ่มมาครอบไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามานะครับ Toyota Safety Sense เพิ่มเข้ามาในเรื่องของเตือนการออกนอกเลนนะครับ ก่อนการชนนะครับ กล้องรอบคันแล้วก็จอใหญ่ขึ้น แล้วก็ก่อนว่าในส่วนตัวเราหน้าปัดสามารถปรับในเรื่องของการโชว์ในเรื่องของรอบเครื่องได้หลายแบบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวนะครับ ตัวความเร็วที่เป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้นะครับเตือนทุกอย่างเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ประตูไม่สนิทนะครับ ฝั่งคนขับหน้าซ้ายขวานะครับ ด้านหลังนะครับ รวมถึงประตูหลังและนะครับ ขนาดถังน้ำมันเปิดนะฮะก็เตือนนะครับ คือโอ้โห อะไรมันจะครบขนาดนี้นะครับ คือจะมีอะไรให้มาอีกเนี่ยฮะคือครบมากๆนะฮะสุดจริงๆนะฮะและการขับขี่บอกเลยว่า ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ การเก็บเสียงเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับ เวลาที่เรามีการ kick down หรือกระทืบคันเร่งด้วยการลากรอบขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงเครื่องยนต์เข้ามาในห้องโดยสาร ซึ่งอันนี้ถือว่ารับได้เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ขับปกติแล้วมันดังเข้ามานะครับ แต่มีการต้องการรอบนะครับ เครื่องยนต์ที่สูงขึ้นทำอัตราเร่งนะครับ อันนี้โอเค แต่ถ้าขับขี่ปกติทั่วไปเงียบกริบนะฮะ ชอบมากนะครับ ด้านใน โอ้โห มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ในพูดเนี่ย ถามนิดนึงครับว่านั่งตอนหลังเนี่ยแถว2นี่ชอบตรงไหนครับผม
กำลังจะหลับครับผม
กำลังจะหลับนะ
ผมชอบเลยครับคือการพับเบาะและการ
ครับผม
คือการแชร์ที่นั่งในแถวสามน่ะมันโอเคมากเลย
ครับ แถว3 แถว 2อ่ะ
แถวสามแถวสามเป็นไงครับ
แถวสามกำลังจะหลับชอบแอร์ตอนหลังครับผมแอร์ถึงด้านหลังเย็นสบายเลย เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมแล้วก็นั่งปล่อยพุงได้ขนาดผมมีพุงนะ ผมนั่งปล่อยพุงได้สบายเลย ถ้าเป็นรุ่นอื่นผมต้องนั่งขมิบพุงนิดนึงครับผมถ้าปวดท้องปวดอะไรไม่ได้เลยนะ ต้องบอกคนขับบอกลงเลย แต่พอมานั่งบนนี้โอ้โหปวดท้องก็อีกยาวครับเพราะว่าแอร์มันเย็นจะหลับครับ แล้วก็มี power outlet ครับผมนี่สำหรับ บ้ายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีเชื่อมต่อด้านหลังได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเข็มขัด นะฮะสำหรับผู้โดยสารให้ความปลอดภัยครับโตโยต้าเล็งเห็นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะเรานั่งนี่เรารู้สึกเวียนหัวไหม
ไม่เวียน
คุณแชมป์
ไม่เวียนหัวนั่งสบายครับ
ไม่เวียนนั่งสบายเพราะว่า
โล่งโปร่ง
มันโปร่งนะครับกระจกก็โปร่งนะครับทำให้เรามองเห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้านะครับ
ไม่อึดอัดครับ
เรามองเห็นทางเราก็เลยไม่รู้สึกว่าเราเวียนหัวหรือเมารถเลย ขนาดดื่มมานะครับผมดื่มเป๊ปซี่มา2 ขวดครับผมแน่นท้องเลยนะครับผม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยว พบกับคุณเบิร์ตต่อเลยครับผมอ้าวผู้โดยสารตอนกลางครับผมคุณโอครับ
ก็ ในความรู้สึกของตอนกลางนะครับในความรู้สึกแรกว่าเหมือนเรานั่งอ่ะ เราจะไปเบียดตอนสามยังไงเนาะจริงๆแล้วอ่ะคือเราไม่เบียดเลยเนี่ย ดูเราแชร์ได้หมดเลย ตั้งแต่ถ้าเกิดเราแบบอยากแกล้งเพื่อนอ่ะเราเลื่อนแม่งสุดเลยโอเค เนี่ย พอเราเลื่อนมาข้างหน้าเพื่อนด้านหลังเราก็นั่งสบายขึ้นถ้าเราตัวเล็กเพื่อนด้านหลัง ก็ นั่งสบายขึ้นเพราะว่าเราแชร์ที่นั่งได้หมดเลย ครับผมแล้วก็เบาะสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะ9แบบ 9แบบมันดียังไงนะครับ9แบบก็ดีตั้งแต่ว่า ถ้าเราปาร์ตี้นะครับ สายปาร์ตี้อ่ะชอบมากเลยครับหันมา
สายปาร์ตี้เลยเล่นไพ่ในรถ
อ้าว คุณเกมหมายความว่าไงครับ
เล่นไพ่ในรถได้เขาคือครับบอกคัดนะครับผม
<laughs>
นะฮะก็ข้อดีของเบาะนะครับต้องบอกงี้เลยเป็นเบาะหนังนะครับผมผสมกับเนื้อผ้าเพื่อทำให้นั่งสบายและ ด้วยการกระชับนะครับโอบนุ่มและความนิ่มนวลของเบาะหรือว่าความยืดหยุ่นของเบาะนี่ออกแบบมาดีมากนะครับผมแล้วก็สามารถปรับเอนนอนได้สำหรับผู้โดยสารตอนที่2นะครับผมนี่ปรับได้ขนาดนี้เลยถ้าปรับขนาดนี้นอนไม่ได้นี่ก็ไม่เชื่อแล้วยังไงก็ต้องหลับใช่ไหมล่ะครับอ่ะตรงนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โหมีผู้โดยสารตอนกลางก็สามารถนั่งได้นะครับนะฮะแล้วก็มี safety belt นะครับที่ทำไว้สำหรับรองรับผู้โดยสารนะครับ คนกลางได้ด้วยนะครับตัวนี้ที่รองคอก็ปรับสูงต่ำได้นะครับตามที่ผู้โดยสารต้องการนะครับปรับเอียงก็ได้นะครับปรับเอียงฝั่งนู้นปรับ นอนลงมาครับผมนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับนั่งสบายนะฮะ ถ้านั่งเหมือนเป็นเจ้านายเลยนะครับนั่งได้อยู่ก็
นั่งได้อยู่ครับ
เข่าก็ชิดแค่ชิดพอดี
ผมก็นี่ผมปรับพอดีเลยนะ ใช่ แต่ผมปรับพอดีเลยนะก็ยังนั่งได้อยู่นะไม่อึดอัดนะ ก็โอเคนะครับพูดถึงความกว้างนี่ถ้าเป็นผู้หญิงมานั่งก็ผมให้นั่งด้วยนะแล้วคุณแชมป์ให้นั่งด้วยไหม
ขึ้นนั่งตักเลยครับ
เฮ้ยเขานั่งเบาะนี่ <laughs> มันไม่ได้อะต้องนั่งเบาะนะครับผมโอเคก็ความสะดวกสบายอื่นก็ผมถามว่ามันครบไหมก็ครบหมดแล้วนะไม่เหลืออะไรนะห้องโดยสารก็เงียบนะครับแอร์ก็เย็นนะครับ เรื่องของตัวรถก็ไม่โดดมากนะครับผมว่าโตโยต้าทำมาดีมากเลยผมไม่ได้อวยนะครับผมขายโตโยต้าครับผม <laughs> โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับโอ้ด้านหลังนี่มีที่ใส่ของนะครับผมที่สำหรับเป็นของเปียกนะฮะนี่ออกถูกออกแบบมาดีมากนะครับตรงนี้นี่เห็นไหมเป็นพลาสติกนะครับพวกใส่ของที่เป็นของเปียกพวกแม่บ้านพ่อบ้านนะครับที่วางแก้วก็มีให้แล้วที่ใส่สัมภาระก็มีให้สามารถพับเบาะยาวได้อีกโอ้โห
ราคา
ทีมกับสำหรับทีมงาน1988ของเรานะครับยินดีพร้อมบริการทุกท่านนะครับ ลองตีโค้งแรงๆหน่อยเห็นไหมครับ รถไม่โยนเลยนะครับการเข้าโค้งแรงก็ทำให้รถไม่โยนนะครับดูการขึ้นมอครับการขึ้นมอนะฮะเห็นไหมอัตราการเร่งการเลี้ยวนะครับผม
ขึ้นมคนประเทศไหนครับ
<laughs> ครับผมชอบตรงที่พวงมาลัยนี่แหละครับพวงมาลัยถูกออกแบบมาดีมากเลยนะครับตัวนี้นะฮะเบาและนุ่มในการขับขี่ขนาดผู้โดยสารถึง5คนด้วยกันนะครับน้ำหนักคุณชั้นเท่าไหร่ครับผม
80ครับผม
80ผมก็70กว่าแล้วนะ2คนก็150แล้วนะครับผม
อันนี้อายุหรือน้ำหนักครับ
น้ำหนักครับผมโอ้ ถ้าผู้โดยสารจะลงใช่ไหมครับผมถ้าสมมุติว่าผู้โดยสารตอนหลังจะลงก็ดันขึ้นไป ดึงกลับครับผม ครับผมก็ดันขึ้นไปแค่นี้เองครับผมก็เป็นการพับสวิง2ตอนนะครับก็สะดวกสบายมากสำหรับผู้โดยสารที่จะลงนะครับผมนะ ส่วน ถ้าเราลงแล้วเราต้องการพับก็สามารถดันง่ายๆเลยนะครับดันขึ้นไปเลยนะครับพื้นที่ก็เหลือกว้างมากเลยนะครับผมนะฮะ ดูเบาะสีดำที่ดูออกแบบมาเรียบหรูนะครับผมนะฮะดูสไตล์เลยนะเป็นสไตล์ของโตโยต้าเขาด้านหลัง <laughs> ก็สามารถพับ เบาะได้นะครับผม พับเอียงได้เลยนะครับ พับยาวได้เลยนะครับผมนะพื้นที่นะฮะก็มีพื้นที่ใส่สัมภาระด้านหลังอีกนะครับก็มีตัวแม่แรงนะครับแล้วก็มีฝาปิดนะฮะเก็บเรียบหรูได้นะครับก็พื้นที่ใส่ของเปียกแล้วมีไฟส่องท้ายนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับนี่เราพับเบาะแบบ 60-40 ให้ดูนะครับหรือพับเบาะเรียบถ้าต้องการที่จะ วาง สัมภาระทั้งหมดนะครับนะฮะก็จะเรียบยาวเลยนะครับผมนะ ดูดีมากเลยนะครับเซ็นเซอร์ท้าย2ตัว ช่วยในเรื่องความปลอดภัยด้านหลังนะครับขนาดมีกล้องหลัง ก็ยังมีเซ็นเซอร์ท้ายให้อีกนะครับเพื่อช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะครับสำหรับคุณลูกค้า มั่นใจได้เลยนะครับว่า VELOZ ของเรานี่ให้ความปลอดภัยด้านหลังได้ดีมากนะครับผมนะฮะดูรวมๆเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมถ้าอยากติชมหรืออยากจะ คุยกับคุณเบิร์ตก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ การรีวิวทดลองขับอย่างสนุกสนานนะครับผมโดย การใช้งานจริงนะฮะก็คือไปลองขับจริง ๆ นะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยว่า ต่อให้ใส่เสื้อนะฮะโตโยต้าอยู่นะครับ ก็ขอพูดตามความรู้สึกจริงๆนะครับ ชอบจริงๆนะฮะชอบมากๆนะครับต่อหลาย ๆ ท่านจะมีข้อติติงในหลาย ๆ จุดนะครับโดยส่วนตัวนะนี้ยอมรับได้นะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งครับที่โตโยต้าพิสูจน์มานะครับอาจหลาย ๆ อย่างอาจจะดูไม่โอเค ดูอาจจะบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยทำไมมันลด cost ตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่ได้นะครับกับราคา 795,000นะครับคือตัวอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยแต่แน่นอนครับสิ่งที่เบิร์ตมั่นใจคือ โตโยต้าครับทำอะไรมาเราเน้นทนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราพิสูจน์ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วเนาะนะครับ อาจจะดูเป็นอย่างนี้ แต่เบิร์ตมั่นใจว่ามันทนครับ แล้วมันไม่กองแกงไม่ low cost เรื่องคุณภาพแน่นอนนะครับผม โอเคครับขอทวนนิดนึงนะครับ ตัวนี้ 795,000นะครับผมเป็นตัว smart นะครับ มาพร้อมนะครับผมความปลอดภัย 5 ดาวนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ตัวนี้มีblind spot ด้วยพร้อมมีเสียงเตือนนะฮะ ใส่มาเลย 795,000แอร์แบ็กครบๆนะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ช่วยป้องกันหลุดโค้งมุดโค้งนะครับ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้านะครับ wireless charge เตือนไม่คาดเข็มขัด 7 จุดนะครับโอ้โห7จุดยาริสให้มา 5 จุดว่าหนักแล้วครับ อันนี้ 7 จุดแบบอะไรครับเนี่ย ก็คือแบบ สำหรับท่านนะครับที่หารถที่กำลังคุ้มค่าอยู่ราคาอยู่ใน range 800,000นะครับ ตัวนี้อยากให้เป็น number one number two เลยเนาะแล้วแต่ความชอบในเรื่องของดีไซน์ แล้วแต่ท่านไหนที่ชอบ แต่เรื่องความคุ้มค่าความทนนะครับ ระยะเวลายืนยาวนะครับ อันนี้เบิร์ตยืนยันแน่นอนนะครับว่าคุ้มค่าแน่ๆนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มันจะมีอีกข้อหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านสงสัยคือเครื่อง1,500 106 แรงม้านะครับ ขึ้นเขานั่งเต็มอ่ะไหวไหมนะครับ อันเนี้ยโดยส่วนตัวเบิร์ตมั่นใจว่าไหว แต่เดี๋ยวลองให้ดู เดี๋ยวเราไปลองกันนะฮะ เดี๋ยวไปกันเยอะๆ แล้วก็นั่งกันดูว่าขับแล้วเป็นยังไงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับที่มาทดลองขับมาช่วยกันนะครับรีวิวในวันนี้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องให้หน่อยนะครับผมในการขับคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆแบบนี้นะครับยังไงขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ